รายการสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับวันนี้เป็นการเสวนาในหัวข้อขึ้นค่าแรง300 บาทใครรอดใครรุ่งใครร่วงนะครับและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปนะครับผมเห็นแล้วว่า การแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับจากทุกๆฝ่ายมันเกิดจากเวทีเหล่านี้จริงๆนะครับแต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าการที่ คนที่หมดหนทางแล้วจะต้องไปประท้วงนั้นก็จะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องไม่ได้พูดแบบนั้นแต่มันอาจจะเป็นวิธีหนึ่งวิธีก็ได้แต่ในขณะเดียวกันก็แล้วแต่ว่าฝ่ายมุมมองใดฝ่ายมุมมองของทางภาครัฐเองอาจจะบอกว่าเปิดโต๊ะเจรจากันดีกว่าไหมแต่ว่าทางฝั่งของแรงงานอาจจะบอกว่ามันช้าไปแล้วก็ที่สำคัญคือกดดันไม่ถึงใจนะครับซึ่งเราได้เห็นจากทุกภาคส่วนนะครับแต่ว่าในส่วนของผู้ที่มาจากส่วนกลางเองส่วนที่เป็นกลางๆจริงๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ NGO ก็จะมองอีกด้านหนึ่งนะครับว่าเป็นไปได้แต่ว่าอย่างไรเสียมันต้องคุยกันวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเรา1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับเราได้เห็นแล้วว่าแต่ละท่านในมุมมองต่างๆก็แสดงทัศนะกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการปรับกลยุทธ์ของการปรับตัวไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะครับที่นายจ้างจะต้องมีการปรับตัวเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันหนทางของแรงงานก็ดูเหมือนจะมีหนทางที่น้อยเพราะว่าหนทางที่ชัดที่สุดก็คือการถูกไล่ออกนั่นเองนะครับอยู่ดีๆตกงานคงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะรับกันได้มีวิธีใดบ้างที่เราจะอยู่กันได้ในเรื่องของค่าแรง300 บาทแต่เท่าที่คุยไปคุยมาปรากฏว่าเรื่องของ300 บาทอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่มีความจำเป็นไปแล้วก็ได้เพราะว่า ทุกภาคส่วนเขาปรับตัวกันมาตั้งนานแล้วและที่สำคัญก็คือเรื่อง300 บาทอาจจะเป็นเพียงแค่ข้ออ้างก็ได้เอาละครับเราจะมาคุยกันต่อนะครับเรื่องของการต่อรองที่ไม่ตรงกันนะครับเมื่อสักครู่ช่วงที่พักนั้นทางด้านของดร.ยงยุทธก็บอกว่า นี่แหละเป็นปัญหานะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีการเจอกันตรงกลางให้ได้ขอเรียนถามดร.ครับ ต่อรองไม่ตรงกันไม่เท่ากันเนี่ยจะหามาตรอย่างไรจะหาไม้บรรทัดอย่างไร
ครับอันนี้ก็ตามที่ พวกเราได้พูดมาสักครู่นี้นะฮะการที่เจรจาบนโต๊ะเนี่ยนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยถามว่าโต๊ะเรียกกระดานมันเท่ากันไหม ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันถ้ากระดานไม่เท่ากันเนี่ยมันก็บางฝ่ายก็จะเพื่อยุติธรรมก็จะหาอะไรมาทำให้กระดานแผ่นเนี่ยมันสมดุลกันนะฮะ
ครับ
ในรูปแบบของทางฝ่ายลูกจ้างเองก็จะมีส่วนแรงงานช่วยเหลือจากกลุ่มของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้ามาเสริมเพื่อจะให้มีพลังมากขึ้นนะฮะฝ่ายนายจ้างเองเนี่ยแน่นอนในฐานะที่ ตอนนี้เนี่ยถูกร้องเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็หาช่องทางในการที่ทำยังไงถ้าจะแข็งไปโดยเอากฎหมายเข้ามาวางมันก็ไม่จบหรอกครับ บางทีก็เสียทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายนายจ้างเองเนี่ยนะก็ไม่ได้คนงานเข้าไปดูแลงานตามที่ทำฝ่ายลูกจ้างเองในช่วงนั้นเองเนี่ยก็ โอเคถ้าเจรจาสำเร็จมันเสี่ยง
ครับ
ก็จะได้ค่าจ้างเหมือนเดิมนะฮะแต่ก็อาจจะถูกขึ้นบัญชีดำตัวเลิกตั้งแต่สีเทาๆไปเรื่อยๆจนเป็นสีดำต่างๆพวกนี้
อืม ทีนี้ร่วง
ไม่ค่อยสมานฉันท์
ร่วงทั้งสองฝ่ายเลย
บรรยากาศมันก็จะไม่สมานฉันท์มันก็จะกลายเป็นผลลบทั้งคู่
เออครับครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นที่จริงแล้วก็เหมือนที่ ท่านผอ.ว่าเนี่ยคือถ้าเจรจาตกลงกันได้เร็วที่สุดกลับเข้าทำงานเร็วที่สุดโดยที่ไม่ต้องห่วงกฎหมายมากนัก
ครับ
นะใช้หลักของรัฐศาสตร์มากกว่า ไอ้นิติศาสตร์เนี่ยมันอาจจะจบได้เร็วแล้วก็กลับเข้าไปทำงานเพราะทุกคนในช่วงนี้มันต้องการ
ครับ ครับ
ความร่วมมือความสมานฉันท์นะ
อืม
จะเหมือนกับในกลุ่มของสมานฉันท์แรงงานไทยเงี้ยเพื่อที่จะให้ช่วยกันนะให้อยู่รอดในช่วงนี้
ครับ แต่ในเมื่อค่าแรงมันต้องขึ้นไปแล้วด้วยออเดอร์มันอาจจะน้อยลงก็ได้แล้วจะให้นายจ้างสมานฉันท์อย่างไรล่ะครับ
ใช่ ก็
กฎของการ
เป็นโจทย์เป็นคำถามที่ยากนะ
กฎของการทำตัวผอมอ่ะ
ตัวผอมใช่ไหม
<laughs> รีดน้ำหนักออกอ่ะ
ไม่สิ่งที่เราทำไง
ผมว่า
ครับ
กฎหมายก็มีอยู่แล้วนี่ใช่ไหมไอ้ส่วนไหนที่ออกไปเขาจ่ายชดเชยตามกฎหมายมันก็ไม่ได้ผิด
ครับ อ๋อก็จ่ายไปสิก็จ่ายให้มันครบไปสิ
ถูกครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมอ่า
คือถ้าเราจะยึดหลักนิติศาสตร์มันก็ควรที่จะยึดในเรื่องของเอ๊ะ
ครับ
มันมีกฎหมายอะไรที่มันสามารถ ให้สิทธิ์ของลูกจ้าง
อืม
และหน้าที่ของนายจ้างต้องทำอะไร
อืม
ลูกจ้างเขาไม่ได้เกเรนะเขาเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าข้อเท็จจริงเนี่ยโอเคมันไปไม่ได้อะ
อืม
บริษัทมันเปิดไม่ได้แล้วเราจะไปอยู่เพื่ออะไร
อืม
ก็เลิกกันด้วยดีเราก็ต่างคนต่างเข้าใจ
แต่
แต่
จ่ายหน่อยสิ
มีหน้าที่อะไร
อ่า
ตามกฎหมายจ่ายไปซะ
จ่ายไปใช่
ครับ
สิทธิ์ของลูกจ้าง
มันมี
ขั้นต่ำอ่ะ
ชดเชย
ใช่ครับ
ครับ
มันมีอยู่แล้ว
เหล่านี้เองเนี่ยมันควรจะทำอย่างกระทรวงแรงงานเนี่ยผมก็พูดอยู่เสมอนะว่าเอ๊ะ
อืม
บังคับปรับบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ
ผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้นะฮะมันเป็นเรื่องของที่ว่าลูกจ้างเองเนี่ยถ้าเขาได้สิทธิ์ตามกฎหมายปุ๊บเนี่ย
อืม
เลิกลากันไปงานใหม่มีเยอะแยะ
อืม
ครับ
ถูกไหมฮะทุกวันนี้อย่างข้อเท็จจริงผอ.ก็เห็นดูด้วยกันเห็นตรงกันว่าอย่างบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยที่เลิกไปเนี่ย
มีบริษัทอื่นมารอ
มีบริษัทเข้ามาอยู่หน้าชุมนุมเนี่ย
ใช่
อืม
มาแจกเลยครับ
ใช่
ให้มากกว่า300 450 500ด้วยซ้ำบางก็มี
อ่า ครับ
ใช่
ครับ
นี่แสดงว่า ในขณะที่อีกบางบริษัทที่เขาเปิดอยู่เนี่ยเขาต้องการ
อืม
อืมอืม
คนที่มีฝีมือเฉพาะทางอย่างเช่นการเม้นเนี่ยเย็บเนี่ย
ครับ
อืม
เขามาเลยครับมารับ
ครับ
อันเนี้ยแต่เขามีสิทธิ์ได้อะไรจ่ายเข้าไปตามนั้น
ครับ
นะ
ก็
อืมผอ
ก็ไม่ว่า
ไม่ติดใจ
ผอในฐานะผอชื่อเต็มๆผู้อำนวยการสำนักคุ้มครองแรงงานผอ
ครับ ครับผม
ตรงเลย
โดนเคยโดนเขาเปลี่ยนไหมฮะ ผู้อำนวยการสำนักคุ้มครองนายจ้าง
นายจ้างถาม
นายจ้างถาม
จะคุ้มครองใคร
ว่าเอ๊ะไม่มีสำนักคุ้มครองนายจ้างบ้างเหรอ
จะคุ้มครองใคร โอ้โห
คุ้มครองแต่แรงงาน
กฎหมายก็กฎหมายคุ้มครองแรงงาน
ครับ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
เที่ยวนี้โดนถาม
ครับ
ผมก็บอกเขาว่าการที่คุ้มครองแรงงานให้ทำถูกต้องอยู่ในกฎกติกามารยาท
ครับ
นั่นก็คือการคุ้มครองนายจ้างอยู่แล้ว
ครองนายจ้างอยู่แล้วในตัว
ให้ลูกจ้างมีระเบียบมีวินัยมีการทำงานที่ดี
อืม ครับ
เช่นกันนะครับ การเลิกจ้างหรือการเกิดทะเบียนใหม่นายจ้างมันเป็นวัฏจักรธรรมดา
อืม
ไม่ใช่ร้านอาหารเจ๊งทุกร้านบางรายขายดีก็รวยไป
อืม
การที่เลิกไปไม่ใช่เพราะว่า
ต้องปิดก็ต้องปิด
อาจจะมีเหตุผลอย่างอื่น
ใช่
ครับ
อืม
ไม่งั้นทุกคนบอกว่าปีนี้ร้านอาหารปิดกันเยอะเราไม่ควรทำไม่ใช่อีกร้านอาจจะทำจนขายไม่ทันก็ได้
ครับ
อืม
เช่นเดียวกันนะผลกับ300 บาทนี่ครับไม่ใช่ว่าเหมือนกัน บางโรงหาคนเพิ่มไม่ทัน
เออ
นะใช่ไหมออเดอร์มาเยอะ
บางคนละให้ราคาเกิน 300ไปอีก
ใช่
ใช่ใช่
แล้ว ครับ
มันการบริหารจัดการมันไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างสมมติคุณเป็นผู้จัดการโรงงานหนึ่งคุณบอกว่าเราต้องให้ค่าแรงสูงขึ้นสวัสดิการดีขึ้นลูกจ้างจะได้มีความใจฝีมือดีขึ้นก็คิดแบบหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมือนกัน
อืม
มันการล้มหายตายจากของการประกอบการมันมีเป็นเรื่อง
ใช่คือช่วงนี้ตลาดแรงงานมันขาดแคลนคนมากกว่า200,000
ปกติ
คน
อ่าครับ
ตอนนี้ขาดปัญหาเมื่อเดือนที่แล้วนักลงทุนญี่ปุ่นมาพบผู้บริหารกระทรวง
นะฮะ ใช่
ไม่ได้มาพูดว่า300 บาทมีปัญหาเลยครับ
อืม
ปัญหาคือตอนนี้ผมขาดแคลนแรงงานอย่างมาก
ครับ
อย่างรุนแรง เนี่ย
แล้วแรงงานไปไหน
นั่นแหละครับไปไหน
นะก็
แรงงานไปไหน
ต้องหาให้เจอ
เออ
ไม่ตอนนี้เผอิญมันยังไม่ได้ออกมามาก
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ห่วงเหมือนได้เรียนให้ทราบว่าแรงงานใหม่เนี่ยประมาณ100,000 คนที่ค้างอยู่เนี่ยมันก็ที่หน้าที่ของหน่วยงานอย่างกรมจัดหางานอะไรก็ตามเนี่ยหรือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย
ครับ ก็ทำ
อืม
จะต้องเทรนเขาเพื่อเอาเข้าไปสู่ตลาดแรงงาน เพราะตอนนี้
ครับ
บริษัทจะระวังไม่อยากรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์เพราะจะเสียเวลาตั้ง 5-6 เดือนในการเทรน
อืม
เพื่อจะเอาคนไปใช้งานได้
ในเมื่อตัวเองมีสิทธิ์เลือกแล้วก็คนงานก็ล้นตลาดกันอยู่ตรงนี้
เขาก็ เลือกจะไปปรับคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นไปอีกมากกว่าที่จะรับคนใหม่เพราะฉะนั้นหน้าที่ทางกระทรวงแรงงานก็ต้องป้อนเอาคนนี้เข้าไป
อืม ครับ ครับ
คือ
มีแน่นอนฮะคนที่กระจายกันอยู่แล้วตัวเลขมันก็บอกชัดเจนว่ามันมีคนว่างงานมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยเรื่อยมา 5-6 เดือนเนี่ยก็เป็นหน้าที่บางคนอาจจะดูดซับเข้าไปแล้วในระบบได้บ้างแต่ยังมีคนที่กระจายอยู่ในที่ต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องลงทะเบียน
ครับ อืม
หาเขาให้เจอ
ครับ
แล้วนำเขากลับเข้าสู่ตลาดแรงงานโดยกรมพัฒน์กรมสวัสดิอะไรกรมจัดอะไรก็แล้วแต่ช่วยกัน
กลุ่ม ประหยัดกับกลุ่มสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีหน้าที่อยู่แล้วคือต้องรักษากติกาเรื่องกฎหมาย
ครับ
วันหยุดวันลาวันสำคัญนะครับ
ครับ
ค่าจ้างขั้นต่ำต้องจ่าย
อืม
ถ้ามีการเลิกจ้างแน่นอนครับกฎหมายมันมีอยู่ต้องจ่ายค่าชดเชย
ใช่ใช่
ครับ
อายุงานเท่านี้จ่ายเท่านี้จ่ายเท่านี้หน้าที่ของเราคือต้องคุณต้องทำให้ถูกกฎหมายนะ
ครับ
นายจ้างส่วนใหญ่ก็เป็นไปอย่างนี้ยกเว้นบางรายที่หมุนไม่ทัน
ครับ
อย่างเคสของสระบุรี
อืม
เขาก็บอก25 ล้านจะต้องจ่ายค่าชดเชย
ครับ
เขายังไม่สามารถจ่ายได้ทันทีงวดเดียว
แสดงว่าจริงๆแล้ว
เขาจ่าย3งวด
อย่างที่เราคุยมาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยนะครับมาถึงปุ๊บผมก็ถามว่าสถานการณ์แรงงานหรือว่าปิดกิจการมันเยอะไหมไม่ได้เยอะเลยแต่ดันเป็นข่าวขึ้นมาเองอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ไม่เยอะครับ คือก็อย่างว่าฮะกำลังเทรนตอนนี้นะเรื่อง300
ก็เหมือนคนมองอยู่
ครับ
บาทเป็นเรื่องที่กำลังคิดอยู่
คนมันมองกำลังฮดคิด
เรากังวลเรื่องขาดแคลนแรงงานมากกว่า เรากำลังกังวลเรื่องฝีมือแรงงานมากกว่า
อ๋อครับ ครับ
ตอนนี้เราการปรับค่าจ้างนี้มันก็ว่า สมัยก่อนเราพูดกันว่าคุณ เป็นดอกไม้คุณเป็นต้นไม้คุณออกดอกก่อนนะ
ครับ
แล้วผมจะเอาดอกไปขายปากคลองตลาดเพื่อมาซื้อปุ๋ย
อืม ครับ
ดอกไม้ก็เหมือนลูกจ้างว่าลูกพี่ใส่ปุ๋ยก่อนดิ
อ๋อ
แล้วผมจะออกดอกกันเต็มต้นพี่จะไปขายนี่ก็พูดอยู่อย่างนี้
ครับ
ตอนนี้นายจ้างใส่ปุ๋ยแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อออกดอกแล้วก็ต้องใช้
ดอกก็ต้องออกเยอะ
ออกเยอะ
ครับ
ให้สมบูรณ์เพื่อจะเอาไปขาย
ก็ productivity ก็ต้องขึ้น
ครับ
ต้องทำงานขยันทำงาน
ความหมายคือต้องพัฒนาฝีมือครับ
เอาออกดอกก่อนสิ <laughs> เขาใส่ปุ๋ยให้แล้วอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีไก่กับไข่แล้วไง
นี่คือความเป็นจริงอยู่อย่างนี้ครับ
เออ
มันโจทย์มันเปิดขึ้นมามันโต๊ะหมดแล้ว
นะครับ เราจึงมองว่าตอนนี้เราต้องมาไปข้างหน้า
<laughs> ครับ
ต้องช่วยกันพัฒนาฝีมือแรงงาน
ใช่
ครับ
ผมคุยอาจารย์เลยว่าเรื่องขึ้นค่าจ้างต่ำไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับในอาเซียน
ครับ
ใช่
อินโดนีเซียขึ้น2 หลัก
ครับ
จีนก็บอกจะขึ้นอีกเยอะ
อืม
นักลงทุนต่างประเทศเขาก็รู้เพราะเขาลงทุนหลายประเทศ
ครับ
เขาไม่ได้กังวลเรื่องนี้ครับแต่เขากังวลเรื่องกำลังฝีมือครับ
แม้แต่อังกฤษยังขึ้น 20%
ถามทางด้านของแรงงาน
น่า
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะมากนักหรอกเพราะตั้งแต่ที่เราคุยมา
อืม
ครับ
แต่ถ้ามองในแง่ของ กระเซ้าเย้าให้ตีกันสมมุตินะฮะอ๋อต้องรอให้เยอะกว่านี้ก่อนหรือแล้วค่อยมาพูดกัน
แต่ผมเตือนแล้วนะว่ามันมีโอกาสจะมากกว่านี้ที่พูดถึงแล้วนะ
เมื่อไหร่ครับ
ก็เมื่อกี้เนี่ยฮะว่าที่จริงแล้ว
เอาไม่หมายถึงว่าเหมือนว่าต้องรออีกหนึ่งไตรมาสจนก่อนหรือว่าครึ่งปีก่อน
ปลายปีนี้ปลายไปเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่าไตรมาสที่3ที่4เนี่ยจะเริ่มออกอาการมากขึ้น
ไตรมาสที่3ที่ 4 ครับ
เพราะมันพอระยะเพราะบ้านเราเนี่ยไม่ใช่เอา demand supply มา match กันได้ทันทีนะเพราะว่ามีกฎหมายเรื่องการจ่าย
ครับ
ครับ
คุ้มครองสิทธิประโยชน์เรื่องการว่างงานเนี้ย
ครับ
มันสามารถจะยืดให้คนมองหางานใหม่ได้ตั้ง 5-6 เดือนเนี้ย
อีก 6 เดือนอะ
อ่า
3 เดือน 4 เดือน5 เดือน6 เดือนเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้การ
ครับ
match demand supply มันไม่ใช่ง่ายนะ
คุ้มครอง
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้โจทย์ตรงนี้มันจะเลยทำให้เราดูตัวเลขยากขึ้น
สักช่วง ปลายไตรมาสนี้ถึงจะพอออกชัดเจนว่าเป็นยังไงครับ
ครับ ต้องรอไหมครับ
คือประเด็นนี้นะฮะเรื่องของการ กรณี ตลาดแรงงานหายไปไหนเวลาถูกเลิกจ้างเนี่ย มันหายไปไหน ประเด็นที่ท่านผอ.พูดนะครับเรื่องของผมอยากจะต่อนิดนึงก็คือเรื่อง
ครับ
ของ การบังคับใช้กฎหมายนะครับอย่างเช่นว่าปลูกก่อนในไม้ลดปุ๋ยก่อนในไม้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าโดยลักษณะนิติสัมพันธ์ของนายจ้างลูกจ้าง เขาหวังดีต่อกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับคือหม้อข้าวเนี่ยเขากินอยู่
ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ในเมื่อหม้อข้าวเนี่ยมันเล็กไปไหมเขาก็ขยับขยายกันเองมันไม่พอคุณก็หุงเยอะหน่อยถ้าหม้อมันไม่พอคุณก็ซื้อหม้อใหม่มาหน่อยนะครับอันนี้ผมว่าความเกื้อหนุนกันระหว่างนายจ้างลูกจ้าง
ใช่
เขาทำกันอยู่แล้วล่ะ
อืม
ก็อาจจะมีบ้างนะ อาจจะคุยกันแรงไปหน่อยแต่มันก็อยู่ได้กันตามประสานะครับผมเชื่ออย่างนี้
ครับ
ประเด็นหนึ่งนะครับที่มันบอกว่าพอ300 บาทมันก็มีนายจ้างหรือว่ากลุ่มอีกกลุ่มนึงเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้มันเกิดเป็นกระแสนะ
อืม
ฮะพอเป็นกระแสเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมเชื่อโดยสนิทใจบริสุทธิ์ใจว่า แม้นอกเหนือจากนายจ้างลูกจ้างจะต้องหาทางออกกันแล้วเนี่ย หน่วยงานรัฐก็ต้องเข้ามา support นะครับ support ใครไม่ได้ support ลูกจ้างนะครับไปดูมาตรการช่วยเหลือของรัฐที่มีต่อนายจ้าง
นายจ้างนายจ้าง
มีกี่มาตรการ ผมเชื่อว่าตอนนี้7ถูกไหมฮะ7เสนอมาอีก3เนี่ยไม่รู้ได้เท่าไหร่ได้กี่มาตรการซึ่งผมฟังไม่ผิดมาตรการหนึ่งก็คือให้รัฐ ออกส่วนต่าง
อันนี้ยังยากอยู่
รัฐออกส่วนต่าง ซึ่งผมมองเนี่ยโอ้เอ๊ะ สภาอุตสาหกรรมหอการค้าหรือสมาคมไหนที่ไปยื่นซึ่งผมก็ไม่พูดถึงนะว่าเอาให้รัฐออกส่วนต่างเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า นายจ้างไม่ได้ออกอะไรเลยนะครับในขณะที่ขณะเดียวกันเรามองว่าผลกระทบมันเกิดขึ้น ทุกคนต้องรับผิดชอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคผู้ผลิต นะฮะต้องยอมรับนะครับว่า
ครับ
คนที่อยู่นอกระบบ
ใช่คนนอกระบบ
เยอะ ทั้ง24 ล้านคน
ใช่เขาเป็นผู้กระทบ
ซื้อของแพงไปด้วย
ครับ
ทีนี้เนี่ยเมื่อผลกระทบปุ๊บมันก็จะเชื่อมกันทั้งสังคมถูกไหมครับ
ครับ
ในขณะที่ว่านายจ้างจะลอยตัวเพื่อให้รัฐมารับส่วนต่างนี้มันก็ไม่ถูก ลูกจ้างเองนะครับ เขาได้รับ300 บาทโอเคละมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับมาสำหรับลูกจ้างที่อยู่ ในวังวนของการรับค่าจ้างขั้นต่ำตลอดชีวิต
มานาน
นะครับไอ้พวกเหล่านี้ก็คือ subcontract การจ้างงานที่มันซิกแซกเนี่ยเขารับเท่านี้นะฮะเผลอๆได้ไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะว่ามีนายหน้า
หักโน่นหักนี่
หักโน่นหักนี่ประกันสังคมหักไปเท่าไหร่ 5% หักนายหน้าไปเท่าไหร่
ครับ
ในหนังที่เขารับไปเมื่อเพิ่มขึ้น ลูกจ้างในฐานะผู้ผลิตแต่ก็เป็นผู้บริโภคตัวเอกเลยนะ ทุกอย่างเขาต้องจับจ่ายใช้สอยเรื่องสินค้าจำเป็นเรื่องนะสินค้าที่ผลิตออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คนงานเนี่ยนะฮะบริโภคไม่ว่าจะเป็น
นายจ้างกลับไปหานายจ้าง
ครับ
คืนกำไรให้นายจ้าง
มันก็กลับไปอยู่ดีนะครับกลับไปอยู่ดีสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะ ถามว่าเวลาลูกจ้างมีปัญหามาตรการของรัฐ support อะไรบ้างนอกเหนือจากที่มีอยู่นะผมยังมองไม่เห็นอย่างที่มีอยู่มีอะไรบ้างก็เป็นเงินของประกันสังคมที่เราส่งไปเท่านั้นเอง ว่างงานเราก็ส่งนะครับ
ครับ
ว่างงานเนี่ยเราส่งเราก็ไปรับ6 เดือนไอ้เรื่องของเจ็บป่วยคุ้มครองต่ออีก6 เดือนเราก็ส่ง ถ้าไม่ส่งเสร็จปุ๊บเราก็ไปส่งมาตรา39แล้วก็ส่งฝ่ายเดียวอีก
อ่ะผอคุ้มครองแรงงาน
ครับ
โดนหลายดอก
ธรรมดาเป็นเรื่องปกติครับนะ
ครับ
ปกติ
คือสิทธิเสนอความเห็นมันเป็นสิทธิที่ใครจะเสนอยังไงก็ได้
ครับครับ
นะครับมันห้ามกันไม่ได้แต่ว่าเหตุและผลมันได้หรือไม่ได้ก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับอีกประเด็นหนึ่งแต่ห้ามแม่เขาเสนอก็ห้ามไม่ได้ที่มาตรการที่ทางรัฐบาลออกมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
คือเพื่อช่วยนายจ้างเดินไปได้ อย่างเช่นเอาส่วนต่างของค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นนะครับมาหักภาษีท่านก็ทราบ
ครับ
การเอา ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมลูกจ้างนะครับมาลดหย่อนภาษีหักภาษี
ภาษีเครื่องจักร
รัฐบาลก็ให้มารัฐบาลมองว่าการปรับ300 บาทนี้เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต นายจ้างก็ต้องปรับตัวและผลของการปรับค่าจ้างนั้นมันมีผลกระทบหลายมิติ คนที่เคยมาจากภาคอีสานมาอยู่แถวปากน้ำเทพารักษ์ชลบุรี
ครับ
เมื่อโคราช300ก็อยากกลับไปอยู่โคราชทำงานที่โคราช
อืม
ได้อยู่บ้านใกล้บ้านลูกพ่อแม่
ครับผอเดี๋ยวก่อนผออย่าพูดในฐานะที่ผอเป็นข้าราชการประจำนะ
ประเด็น ครับ
พอรัฐบาลเปลี่ยนเดี๋ยวผอเปลี่ยนจริงๆจริงๆไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกันเลยครับ
ไม่เกี่ยวนะโอเค
นโยบายแห่งรัฐไม่เปลี่ยนครับรัฐบาลเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนได้ย้ายได้แต่ว่านโยบายมันเป็นไปตามนั้น
อืมอืมอืม ครับ ครับผม
และตอนนี้นะครับปัญหาที่เกิดคือแรงงานภาคเกษตรอย่าคิดว่าถูกนะครับ
อืม ครับ
ไม่ถูก
เดี๋ยวนี้300 บาทยังหาไม่ได้เกี่ยวข้าว
อื
เกี่ยวกับ
นานแล้วอันนี้
มครับ
เพราะ
มันนานแล้ว
ลูกจ้างในภาคเกษตรก็หันมาเข้าโรงงาน 300เมื่อวันซืนไปที่นครสุโขทัยพิโลกคนงานตัดอ้อย400เลยนะครับ
ครับ โอ้โห
เอานี่พูดเรื่องจริงๆเลยนี่
ครับ ก็แรงงานก่อสร้างตอนนี้500กันแล้วนะ
400
นะก็มันเรื่องการปรับตัว
ครับ
นี่มัน
ครับ
มันต้อง mechanization มันต้องเอา
ต้องขยับไป
machine เอาอะไรต่างๆเอาเครื่องจักรเครื่องมือมาช่วยเสริมนะ
นายจ้างก็ต้องซื้อ
ครับ
ประเด็นนี้
เครื่องตัดอ้อยเพิ่มขึ้นตัว
ครับครับ
ใช่ไหม
ละหลายล้าน
ครับ
ใช่
อืมอืมอืม
เพื่อที่จะ คนแรงงานหาไม่ได้
ครับครับ
นี่คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของลูกจ้างเช่นเดียวกันนะครับ
อืมอืม ครับ
แต่ลูกจ้างเนี่ยก็ต้องพัฒนาเรื่องฝีมือนายจ้างก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดี ไม่มีนายจ้างไหนนะครับที่จ้างลูกน้องแบบทิ้งขว้างๆเขาอยู่ไม่ได้ โรงงานข้างเคียงกันดีกว่าไหลเช้าไหลเย็นครับ
ครับ
นี่เป็นเรื่องจริงเพราะทุกคนต้องปรับตัวแข่งขันกันรัฐก็ต้องเข้าไปสนับสนุน
แสดง ทุกคนต้องปรับตัว
ใช่
ครับ
ช่วยกันดูแลภาคของท่านเนี่ยองค์กรอิสระ NGO ก็ต้องช่วยกัน
ครับ
มีอะไรก็บอกกันมาแก้ปัญหากันครับเราต้องช่วยกันแก้ปัญหาของประเทศในขณะนี้ผมพูดปั๊บอย่างนี้ครับ
ครับ เอาละครับเราจะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาตอบคำถามจากผู้ชมทางบ้านกันล้วนๆเลยสักครู่เดียวครับ
ตอนนี้เลย